กะสบายดีสบายดี พบพ้อกันอีกกับข้าพเจ้าช่องท้าวรอน channel พี่น้องเอ้ย ตื่นเช้าเช้ามากะสิ หน้าตากับบ่ทันละสวยซั่นดอก มาการมางานอีกเลย คนเอ้ย เนี่ย เราก็สิมาเติมน้ำคลอรีนมานี่ เติมน้ำคลอรีนในระบบฟาร์มพี่น้อง เดี๋ยวเติมน้ำก่อน เติมน้ำคลอรีน ตั้งมองได้ละบาดหามุมกล้องก่อนเด้อทุกคนเด้อ กึบอืม ได้บ่ โอเค งุย งุยลงไปแล้วกันนะ โอ้ ลมฟูเลย แรงดันมันทุกคนเลย ลมกักนะ ถังหนึ่งเป็นไง ถังหนึ่งบ่พอ ต้องเอาสองถังไปเลย จะได้กุ้มหลายๆวัน โอ้เสียง เสียงแรงดันเสียงแรงลม เป็นสูงแหละ เสียงคอตา กระติน เสื้อผ้ากันเป็นร้อยเลยเนี่ย โอเคเรียบร้อย เติมโคลีนพี่น้องเอ้ย เติมโคลีนในระบบ อันน้ำเนาะเพื่อให้มันไปผสมไปปฏิกิริยากับน้ำอยู่ใน ในรับในระบบในลายฮะนะ เราก็จะเติมไป เกือบเต็มถังประมาณแปดสิบ แปดสิบลิตรเนาะอันคือเครื่อง เครื่องดูดเวลาน้ำมันปั๊มมันก็จะดูดขึ้น เข้าไปในลายตาม ตามลายท่อน้ำมัน ท่อดูดเนาะเป็นท่อสามนิ้วเอ้ยท่อสี่นิ้ว ท่อร้อยท่อสี่นิ้ว พอมัน ระบบเอ่อ น้ำมันปั๊มมันก็สิดูดเข้ามามันสิแยกอันนี้คือเครื่องแยกเครื่องปั๊ม มันก็จะแยกน้ำโคลีนเข้ามานี่ผสมปฏิกิริยากับน้ำ แล้วก็ขึ้นไปสู่แท่ง โอ้แท่งสูง จะดูดขึ้นแท่งหมดแล้วทุกคน จะดูดตาม ขึ้นแท่ง เพื่อปรับปรุงน้ำเนาะเพราะว่าน้ำมัน ต้อง ฆ่าเชื้อด้วยคลอรีน โอเค ไปหาล้างมือก่อน โทดอกคลอรีน บรรยากาศยามมื้อเช้า ประมาณนี้ โอ้สวนหย่อมเพิ่น สวนหย่อมในบ้านทุกคน โอ้โหต้นหอม เขือพวง เขือพวงก็มี น้ำโคลีนกระเด็นอยู่ที่ เกือบเข้าตา น้ำโคลีน โอเค จ๊ะเอ กินกาแฟบ่
อืม
กินกาแฟยามมื้อเช้าชุ่มคอดีหืม
เย็นเย็น เย็นกาแฟ
จนเย็นโอ้ยเนาะอันแมงวันนี่ แมงวันสิกินก้อนคนเลยแหละ ว้ายใส่แอปขนาดเลยเว้ย
เขาใส่แต่แอปเดียว
ฮ่าฮ่า หน้าขาวจั๊วะเลย ติ๊กต็อกบ่ ป้องไปแล้วปะ จิบกาแฟ อ่า หยิบเผาแล้วก็มันยังร้อนมันสิลวกลิ้น จิบกาแฟก่อนทุกคนเด้อบาดเนี่ย กาแฟยามมื้อเช้าก่อน เปิดน้ำไว้อยู่ได้เดี๋ยวนี้ อย่าลืมนะจ๊ะเด้ออย่ามันล้น นั่นสิไป อ่ากินร้อนมันคือเย็นไว้แหละติ อืมเป็นไงลุงพลน่ะ ลุงพลป้าอะไร ไปดูน้ำก่อนอย่าน้ำล้น ถือแก้วกาแฟไปกินน้ำอยู่หุ่นดีกว่า เหยาะอาหารพร้อมก่อน อืมกินบ่ได้มันมันร้อน แดดยามมื้อเช้า สิอุ่นๆเย็นๆจักหน่อย อืม ว้ายหลอดไปหลอดมาอยู่หม้องนี้ละวะ มองลอดมองไปมองมา โอ้โหล้นแล้วเว้ยไว้เถอะวะ ล้นแล้วล้นแล้ว พอดีเปิดน้ำไว้ทุกคนเด้อมาเบิ่งน้ำก่อน เปิดน้ำบ่อลงสเปรย์ ลงสเปรย์รถนะ เปิดน้ำลงสเปรย์บ่อ จุ่มน้ำจุ่มล้อเวลารถเข้ามา รถรถเข้าก็ต้องได้ฟาดลงสเปรย์ ต้องผ่านยาฆ่าเชื้อหม่องนี้ซั่นซะทุกคน เปิดวัน วันสองวันก็แห้งแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันลม แห้งไว เติมน้ำเข้าไปแล้วก็เติมน้ำยาจักหน่อย อ่า เกือบพอเกือบเต็ม เต็ม ไปเบิ่ง แท่งนี้ก่อน แท่งนี้ก็สิเป็น ถังสำหรับสเปรย์รถยนต์คือกันอันนี้ รถยนต์ส่วนบุคคล โอ้น้ำตายังเต็มอยู่ เนี่ยสเปรย์รถยนต์ เอ็ม ซี เอ สามสิบ ห้าร้อยซีซีต่อน้ำหนึ่งร้อยแปดสิบอ่า ยังเต็มคือเก่าต้องใช้บริษัทงานปานใดบ่ อืม อ้าวเดี๋ยวจะมีเนื้อตองยาบัด คนละวะเติมน้ำอีกตัวนี้ มันไปหลายเติบแล้ว ไหนอ่ะ เกือบครึ่งถังป่าวะ ต้องเปิดบ้าง โอ้โห โอ้ลงไปหลายเติบ จะไปหาอะไรมาตวงยาก่อน ที่ตวงลายาค่อยไปใส่วะ ที่ตวงยาบ่อยู่ อันนี้มาตวงยาก่อนทุกคนเนี่ย อืม โอเคก็เด้อทุกคนเลยบ้านประมาณนี้แหละน้ำมื้อเช้าก็ได้ทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆสำหรับผู้เข้ามารับชมคลิปแต่ละคลิป ของช่องขาท้าว รอน channel ท้ายท้ายสุดก็สิขอกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีขอบคุณทุกท่านเนาะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า